ก็สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เนี่ยอาจจะเสียงสั่นๆหน่อยเพราะว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมเนี่ยอยากจะมาระบายความรู้สึกทุกอย่างที่มีในตอนนี้เนี่ยให้ได้ฟังกันณเวลานี้เลยนะครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยจริงๆผมไม่ได้มีเจตนาอยากจะสร้างดราม่าหรือโจมตีฝั่งเขานะครับแต่อยากจะเป็นบทเรียนที่อยากจะให้เขาได้รับนะครับที่เขาเนี่ยได้ทำการหักหลังคนที่เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจในตัวของเขานะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะไปโจมตีช่องฝั่งนู้นหรืออยากจะสร้างดราม่าอะไรขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมห้ามพวกคุณไม่ได้นะครับผมห้ามไม่ได้อยู่แล้วความคิดใครความคิดมันแต่ผมไม่สนับสนุนนะครับจะโกรธหรือจะเกลียดอะไรก็ตามเนี่ยผมก็ไม่สนับสนุนให้ไปการสร้างดราม่าหรอกเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับคลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีเขาโดยตรงแต่อยากจะสร้างเป็นบทเรียนให้เขานะครับแล้วก็อยากจะเอาไว้ย้ำเตือนตัวเองว่าความเชื่อใจของคนที่มีให้กับคนคนหนึ่งเนี่ยมันสามารถตัดขาดได้ด้วยเงินเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะผมได้ทำการจ้างคนตัดต่อนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นเพื่อนของผมในตอนนี้ปัจจุบันนะครับเขาก็ได้สร้างช่องและตอนนี้เนี่ยช่องของเขาก็ดังแล้วด้วยนะครับมีชื่อช่องว่า AnimeBelly นะครับซึ่งใครก็อาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาหรือเคยเห็นผ่านๆมาแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยช่องของเขาก็มียอดวิวที่มากพอสมควรซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเขายังไม่ดังนะครับในช่วงที่เขายังไม่ดังเนี่ยเขาก็นั่งทำงานทำคลิปให้ผมปกติในช่วงเดือนแรกเนี่ยผมจ้างเขาต่อคลิปนะครับทำงานต่อคลิปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ตกลงกับผมว่าเดือนต่อไปผมขอเป็นเงินเดือนได้ไหมขอแบบเป็นเงินเดือนได้ไหมแล้วก็เป็นจำนวนเงินที่มากขึ้นอะไรแบบนั้นผมก็ตกลงโอเคกับเขานะครับในการที่จะจ่ายเงินกับเขาเป็นเงินเดือนนะครับต่อมาเบลลี่นั้นเนี่ยก็ได้บอกกับผมว่าเขาเนี่ยอยากจะได้เงินเดือนเลยอยากจะได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีเงินจ่ายค่าไฟตอนแรกเนี่ยผมก็โอเคในการที่จะโอนเงินให้เขาก่อนเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทนะครับจริงๆเนี่ย หกพัน แต่ว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเขาขอเบิกก่อนนะครับไปประมาณ สองพัน มั้งแล้วเขาก็ทำคลิปไม่พอนะครับผมก็เลยหักเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทจากตรงนั้นไปนะครับซึ่งผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยขอโอนวันที่ห้าได้ไหมขอโอนเนี่ยวันที่ห้าวันที่ห้าเนี่ยเราเงินเดือนออกเขาบอกว่าไม่ได้มันจำเป็นจริงๆนะครับแล้วก็เราก็โอเคเพื่อนลำบากเพื่อนต้องการใช้เงินโอนให้เลย ห้าพัน บาทนะครับทีนี้เนี่ยการตัดต่อการทำงานในช่องของผมเนี่ยต่อเดือนนึงเนี่ยผมอยากจะให้ได้อยู่ที่ประมาณสิบห้าคลิปแค่นั้นนะครับประมาณสิบห้าคลิปเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับกูไม่อะไรแล้วแหละแต่เขาณปัจจุบันเนี่ยเขาทำงานให้ผมได้เพียงแค่ห้าคลิปเท่านั้นหลังจากที่เขาเนี่ยได้ทำงานให้ผมมาถึงคลิปที่ห้านั้นนะครับก็เป็นการมาสปอยอนิเมะเรื่องยามาดะคุงกับแม่มดทั้งเจ็ดซึ่งผมได้ทำการส่งคลิปตอนล่าสุด สามสี่ ให้เขาไปตัดต่อนะครับ ให้เขาไปตัดต่อเขาบอกกับผมว่าเขาเหนื่อยเขาปวดหัวเขาขอพักก่อน สองวันนะครับสองวันเลยนะผมก็โอเคเขาเหนื่อยเขาอยากจะพักผ่อนเราก็โอเคด้วยเพื่อนจะได้แบบสบายไงเราจะได้กลับมาตัดต่อกันใหม่ได้อะไรแบบนั้นหลังจากนั้นเนี่ยเป็นวันที่สามเขาก็บอกกับผมว่าไฟกระชากคอมดับเปิดไม่ติดคอมไม่ดี ซึ่ง เราก็เริ่มเป็นกังวลแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปสามวันติดแล้วนะครับปกติเนี่ยผมจะลงถี่มากนะช่วงนี้ผมจะลงถี่เพราะว่าผมมีคนตัดต่อแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะตัดต่อให้ผมได้นะครับผมเนี่ยก็คอยถามเขาว่าเฮ้ยตัดต่อได้ตอนไหนทำได้ตอนไหนเพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นห่วงคนดูในช่องว่าจะต้องรอเราถึงขนาดไหนใช่ไหมผมก็เป็นห่วงคนดูว่าเฮ้ยเขาอาจจะต้องรอคลิปเรานานหรือเปล่าเราก็ถามเขาว่าเฮ้ยเขาจะตัดต่อได้ตอนไหนเขาก็ตอบกลับมาว่าเขาเนี่ยยังไม่มีเงินซ่อมคอมซึ่งแม่งก็เป็น question mark ในหัวผมละว่าเอ้า มันเพิ่งไม่กี่วันนะมันเพิ่งจะสิบวันกว่าๆกูโอนเงินให้มึงตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ย ห้าพัน บาทมันไปไหนวะมันไปไหนเฮ้ยมึงไม่เอาไปซ่อมคอมหรือว่าจะบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและใช้หมดไปแล้วก็ได้ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ฝ่ายของเขาเลยทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกกับผมว่าเขาเนี่ยต้องรอพินจาก YouTube เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยช่อง YouTube ของเขาเริ่มที่จะมียอดวิวที่มากแล้วซึ่งทำให้เขาเนี่ยเริ่มที่จะได้รายได้แต่ก่อนที่จะได้รายได้จาก YouTube นั้นนะครับมันต้องรอตัวของพินก่อนซึ่งพินเนี่ย YouTube แม่งส่งมานานมากมันแบบเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีคือกูไม่รู้เลยว่ามึงจะส่งมาตอนไหนแม่งไม่มี จี พี เอส หรืออะไรส่งบอกกูเลยว่ามึงจะส่งมาตอนไหนคือมันเป็นอะไรที่กูคาดเดาไม่ได้อะว่ากูจะต้องได้คลิปตัดต่อตอนไหนผมก็ไม่สามารถบอกกับเขาได้ว่าเฮ้ยไอเชี่ยมันต้องรออีกกี่เดือนว่ากว่ามันจะได้ใช่ไหมผมก็เลยบอกกับเขาว่ามันนานมากเลยนะกว่ามึงจะตัดต่อให้กูได้นี่กูต้องรอมึงหรอใช่ไหมคือมันเป็นความคิดในตอนนั้นของคนที่จ่ายเงินไป ห้าพัน บาทแล้วซึ่งเขาก็บอกกับผมว่าก็มีแต่รอเท่านั้นอ่ากูก็ต้องรอรออย่างเดียวหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการตัดต่อด้วยตัวของผมเองด้วยการที่ฝึกงานเสร็จแล้วก็ทำงานเหนื่อยๆเนี่ยต้องกลับมานั่งตัดต่อเพื่อท่านผู้ชมตัดต่อยันตีหนึ่งตีสองแล้วตื่นไปทำงานตอนเจ็ดโมงเช้าอะไรแบบนั้นผมก็ต้องทำเพื่อคนดูด้วยแล้วก็เพื่อตัวของผมเองด้วยแต่สิ่งที่แม่งทำให้ผมเสียความรู้สึกมากๆแบบเสียความรู้สึกสุดๆอ่ะคือผมรู้อยู่แล้วว่าช่องของเขาเนี่ยเริ่มที่จะเติบโตเริ่มที่จะดังเริ่มที่จะมีผู้ติดตามที่เยอะเริ่มได้เงินที่เยอะยอดวิวก็มากซึ่งมันต้องมีสักวันหนึ่งอ่ะที่เขาต้องออกจากงานผมแล้วไปทำงานช่องตัวเองตรงนั้นเนี่ยผมไม่ว่าและผมก็ไม่ห้ามด้วยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาอยากจะออกจากงานของผมไปแต่สิ่งที่เขาทำกับผมและทำให้ผมเนี่ยเสียใจมากที่สุดแม่งเป็นความรู้สึกครั้งแรกที่กูอ่ะไม่เคยโดนผู้หญิงบอกเลิกแต่กูมารู้สึกแบบเหมือนกูอกหักครั้งแรกจากมึงเนี่ยผมได้ทำการเปิด Steam มานะครับซึ่งรหัส Steam ของผมเป็นรหัสที่มีรหัสโปรแกรมตัดต่อ Vegas Pro Edition สิบหก นะครับราคา หก พันหกร้อย บาท ผมให้เขายืมไปทำการตัดต่อคลิปนะครับ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถตัดต่อได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ แล้วเขาเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับโปรแกรมเด้งอะไรต่างๆ ถ้าใช้โปรแกรมเถื่อนหรือ crack เนี่ยโอกาสที่มันจะเด้งเนี่ยหรือโปรแกรมไม่เสถียรมันสูงมากๆนะครับ ผมก็เลยไว้ใจเขาให้เขาใช้โปรแกรมตัดต่อของผมไปเลย คือเหตุการณ์ที่ทำให้กูแบบอกหักอะ่ะ คือกูลงมาจากที่ฝึกงานลงมาพักนั่งพักแล้วเอาโน้ตบุ๊กไปตัดต่อที่ฝึกงานด้วย กูเปิด Steam ขึ้นมา กูเห็นว่าเวกัสเนี่ยมันขึ้นทำงานอยู่ ซึ่งมันจะมีไม่กี่คนที่มีรหัส Steam ของผม ก็จะมีน้องผมแล้วก็มัน ซึ่งแน่นอนแหละมีคนที่จะเปิด Steam และใช้งานเวกัสอ่ะมีแค่มันคนเดียวเท่านั้น ผมก็ได้ทำการเชื่อมตัวของเวกัสเนี่ย Steam มันสามารถที่จะเชื่อมหน้าจอเข้าหากับคนที่ใช้งานตัวโปรแกรมนั้นอยู่ได้นะครับ ผมกดเชื่อมเข้าไป รู้ไหมสิ่งที่ผมเห็นคืออะไร มันนั่งตัดต่อคลิปตัวเอง คือแบบตอนนั้นอ่ะ มันไอ้เชี่ยมันพูดอะไรไม่ออก แม่งแบบใจสั่นอ่ะ มันแบบเหมือนจับได้ว่าเขามีชู้อะไรแบบนั้นเลยอ่ะ แบบแม่งแบบเสียใจ อยากจะร้องไห้ กูก็ร้องไม่ได้ คนที่ฝึกงานก็นั่งข้างๆกูอยู่ อยู่ๆกูนั่งร้องไห้ เดี๋ยวเขาหาว่ากูบ้าอีก คำถามต่างๆของผมเนี่ย มันก็อยากจะถามมันมากเลยนะครับว่า เฮ้ย มึงบอกว่าคอมมึงพัง แล้วมึงตัดต่อคลิปมึงเองได้ไง ถึงมึงจะบอกว่าคอมมึงเปิดปิดแบบปิดปิดดับดับอะไรแบบเนี้ย มึงจะบอกว่าเฮ้ยมึงปิดปิดดับดับไม่สามารถตัดต่อคลิปให้กูได้ แต่มึงตัดต่อคลิปตัวเอง ซึ่งคือกูให้เงินมึง ห้าพัน ไปแล้วเนี่ย มึงก็ควรจะทำงานของกูก่อนหรือเปล่า มึงต้องทำงานของกูก่อน เพราะว่ากูอุตส่าห์ให้เงินกับมึงก่อนเลย กูไม่ขัดเรื่องเงินกับมันสักบาทเดียวไม่ขัดเลย ขอเมื่อไหร่ให้เมื่อนั้น แต่แต่แบบมึงมาทำแบบนี้กับกูเหรอ คือแบบ ฮะ อะไร คือกูจ่ายเงิน ห้าพัน บาท เพราะว่ากูเชื่อใจว่ามึงเนี่ยสามารถที่จะทำงานให้กูออกมาได้ ไม่เคยห้ามนะครับ ผมไม่เคยบอกเขาเลยสักคำเดียว ว่าผมห้ามเขาทำคลิปช่องตัวเอง ห้ามตัดต่อในโปรแกรมของผม ผมไม่หวงเลยแม้แต่น้อย แต่เขาอะควรจะทำงานของผมก่อน เพราะว่าผมอะให้เงินเขาไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงว่างเขาสามารถใช้โปรแกรมตัดต่ออะไรของเขาได้ตามสบายตามสะดวก ขอแค่มันมีงานส่งให้กับผม ผมก็สบายใจ happy ได้สองฝ่าย win-win แต่เขากลับบอกโกหกผมว่าเขาเนี่ยคอมเปิดไม่ติด คอมไม่ดี แล้วเขาก็มานั่งตัดงานตัวเอง มันเป็นความรู้สึกที่ตอนนั้นผมพูดอะไรไม่ออก ผมไม่ได้ทักไปบอกเขา ถึงผมจะจับได้นะว่าผมเนี่ยจับได้ว่าเขาไปตัดต่อคลิปตัวเอง ผมก็ไม่ได้ทักไปหาเขาและยังไม่ได้ทักไปด่า ซึ่งผมได้บอกกับน้องว่าผมจะเปลี่ยนรหัส Steam ณตอนนั้นเลยนะครับ เขากำลังนั่งที่ทำเขาเนี่ยกำลังนั่งทำคลิปอยู่นั่นแหละ แล้วผมก็บอกกับน้องว่าเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยน Steam รหัส Steam แล้วเดี๋ยวจะส่งตัวของรหัส Steam เนี่ยไปให้ที่หลังส่งให้กับน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ผมเนี่ยอยากจะรู้ว่าปฏิกิริยาของเขาหลังจากที่งานที่เขากำลังทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสรุปแล้วแบบงานเขาอยู่ๆเขาไม่สามารถเปิดเวกัสขึ้นมาทำงานได้เขาจะทักกลับมาหาผมหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากนั้นที่ผมทักไปบอกเขาว่าเฮ้ยผมรู้สึกไม่ดีนะที่แบบเฮ้ยคอมคุณพังแล้วผมต้องมานั่งตัดต่อเองเนี่ย เขาก็ไม่ตอบผมอีกเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยก็รอมาทั้งวัน ก็ไม่มีการตอบกลับอะไรมาจากเขา หลังจากนั้นเนี่ยผมก็นอนนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการที่แบบสดใสหลังจากนั้นเพราะว่ากูเปิดได้ตัวแหล่นะครับเปิดได้ตัวละครดีกูก็แบบเฮ้ยดีใจนะครับแต่พอตื่นขึ้นมาเนี่ยผมก็มีกระจิตกระจิตกระใจในการที่จะทักไปถามเขาว่าเฮ้ยเอาไงสรุปเอาไงผมถามเขาเลยนะครับว่าเอายังไงถึงแม้ว่าผมไม่ได้เปิดประเด็นว่าเฮ้ยมึงเอาคลิปกูอะเอาโปรแกรมกูไปตัดต่อคลิปตัวเองแต่มึงไม่เอาคลิปกูไปตัดอะผมไม่ได้เปิดประเด็นตรงนี้ผมถามเขาเลยว่าเอายังไงนะครับซึ่ง ดูแกตอบมานะครับแกตอบมาสักกูหน้าสั่นเลยตอนนั้นนั่งทำงานอยู่แบบ สั่นแบบตัวสั่นแบบเย็นอะตัวกูเย็นเลยคนจับข้างๆกูกูเย็นเลยกูตายไปเลยนะครับกูตายเลยตอนนั้นอะตอบกลับมาว่าไม่ต้องยุ่งกับงานแล้วทำงานกูเสียซึ่ง คือ จะให้กูไม่ยุ่งกับมึงได้ไงวะก็กูจ่ายเงินเดือนให้มึงไปแล้ว ห้าพัน อะคือ แค่งานงานเดียวอะแต่มึงตอบกลับกับคนที่คอยสนับสนุน support มึงมาตลอดอะว่าไม่ต้องยุ่งกับกูแล้วแล้วแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนใจในตัวของผมเลยไม่ได้เห็นว่าผมเนี่ยเป็นคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนกับเขามาตลอดซึ่งเขาแค่สนใจงานของตัวเองเท่านั้นตรงนี้เนี่ย ผมแม่งแบบ ปี๊ดอะแม่งปี๊ดแตกแต่แต่กูก็แบบสงบสติอารมณ์แล้วก็พยายามคุยด้วยเหตุผลทั้งหมดซึ่งแม่งก็มีประโยคนึงที่ทำให้กูแบบ question mark ในหัวมากๆว่าเฮ้ยมึงคิดแค่นี้หรอมึงคิดแค่ว่า มึงพลาดที่กูไม่ไม่ยอมรักษามึงไว้ที่กูไม่รอมึงมึงเขียนว่ามึงพลาดนั่นแหละที่แบบเสียมึงไปคือผมจะบอกไว้ให้นะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้จบการตัดต่อมาโดยตรงเขาไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำ YouTube มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่ผมจ้างงานเขาเลยผมเห็นเขาว่าเขาตัดต่อดีเขาเป็นเพื่อนผมคำว่าเพื่อนอ่ะมันเพื่อนอ่ะมันอยากจะช่วยเว้ยเรารู้ว่าเขาอ่ะลำบากมาตั้งแต่ช่วงมสามแล้วเราอยากจะช่วยด้วยคำว่าแค่เพื่อนเว้ยผมสามารถจ้างคนที่ตัดต่อดีกว่านี้มาทำงานให้ผมก็ได้ซึ่งราคาเนี่ยมันอาจจะถูกกว่านี้ด้วยซ้ำแต่คำว่าเพื่อนน่ะมันทำให้ผมอยากจะช่วยเขาอยากจะคอย support และสนับสนุนเขามาตลอดเราทำดีกับเขาตลอดอ่ะเราบอกเลยว่ากูดีมากอ่ะกูดีมากๆกับมันมากๆทุกคำพูดที่ผมพูดไปรักษาน้ำใจมันมากๆผมไม่ด่าแบบผมไม่ด่ายับเลยถึงตอนนั้นเนี่ยกูจะโกรธแบบกำหมัดแล้วถ้ามันอยู่ใกล้ๆกูคงซัดหน้ามันไปแล้วอ่ะกูไม่ทำแบบนั้นกับแชทเด็ดขาดพยายามรักษาคำพูดต่างๆคุยด้วยอารมณ์ที่ soft ที่สุดมีสติมากที่สุดนะครับผมไม่อยากจะเหวี่ยงใส่เลยแต่ตอนเนี้ยแบบมันเป็นความรู้สึกที่ ความเชื่อใจของคนน่ะแม่งตัดกันได้ง่ายมากๆกับคำว่าเงินน่ะ ลองอ่านแชทดูนะครับผมไม่โกรธเขาเลยผมไม่ได้ด่าเขาเลยเขาพยายามที่อยากจะแก้ตัวว่าเขาอ่ะไม่ผิดเพราะว่าเขาอ่ะคอมไม่ดีเว้ยตัดต่อให้มึงไม่ได้ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าผมรู้นะครับว่าผมรู้ว่าเขาตัดต่องานตัวเองจนกระทั่งเนี่ยผมได้ส่ง รูปตอนที่ผมได้แคปรูปตอนที่เข้ารหัส Steam แล้วเข้าโปรแกรมตัดต่อคือตอนนั้นเนี่ยกูรู้แล้วว่าแม่งตัดต่องานตัวเองกูกด print screen เลยแม่งก็กด save แล้วแม่งก็รีบปิดคือกูรู้อะว่ามันต้องทำอะไรปริ้นแล้วก็เก็บส่งรูปแล้วก็ save ไฟล์ไว้ผมก็ส่งยัดหน้ามันปึ้ง พูดอะไรไม่ออกนะครับมันพูดอะไรไม่ออกเลยพยายามแก้ตัวไปเรื่อยว่าคอมไม่ดีทำไม่ได้ซึ่งแต่มึงทำคลิปตัวเองได้แล้วไอ้วันที่ผมบอกว่าเขาเนี่ยบอกปวดหัวบอกว่าเฮ้ยวันนี้เหนื่อยขอพักก่อนคือมันเป็นวันที่เขาเนี่ยลงคลิปดาบพิฆาตอสูรซึ่งเขาไปทำงานของตัวเองก่อนที่จะมาให้ความสนใจกับงานของผมและหลังจากนั้นหายยาวนะครับหายไปเลยผมก็บอกว่าผมเนี่ยขอโทษนะครับที่ทำอะไรที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดี ผมบอกขอโทษเขานะครับแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ย อะไรจะเกิดมันก็เกิดและอย่ามามันอย่ามาโทษเราละกันเพราะว่าผมจะทำคลิปนี้เพื่ออยากจะเป็นการเตือนสติย้ำเตือนเขาไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะมาดูคลิปนี้หรือเปล่าและไม่รู้ว่าเจตนาของเขาจริงๆอ่ะคืออยากจะทรยศหรือหักหลังอะไรผม หรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่คุณทำกับผมอ่ะแม่งทำให้ผมหมดความเชื่อใจหมดความศรัทธาในตัวของคุณไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จกับการทำ YouTube แล้วช่องของเขาเนี่ยเริ่มที่จะมีคนดูและคนติดตามที่มากขึ้นแต่ณตอนนี้เขายังไม่ได้เงินเพราะต้องรอพินจาก YouTube แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าในอนาคตคลิปที่เขาทำเนี่ยมันจะเสี่ยงบินช่องเขาอาจจะไปไม่ไกลอาจจะเป็นฐานที่เขาไม่สามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ ใครจะไปรู้เลยล่ะครับว่าอีกไม่นานช่องเขาอาจจะบินก็ได้ด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องอะไรต่างๆซึ่งเขาอ่ะไม่ได้มีเงินตรงส่วนนั้น support เขาไม่ได้มีเงินที่เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันผมก็เป็นห่วงเขาจากใจจริงว่าตัวของเขาอ่ะจะมีเงินในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพียงพอหรือเปล่าแต่สิ่งที่เขาอ่ะทำกับผมก็คือการหักหลังแล้วรู้สึกว่าการทำคลิปของตัวเองดีกว่าการไปนั่งทำคลิปของตัวเองมันสำคัญกว่าทั้งๆที่ผมอ่ะเป็นห่วงว่าเงินจำนวน ห้าพัน ของผมที่ให้เขาไปก่อนหน้านั้นมันอาจจะช่วยเขาในการใช้ชีวิตประจำวันได้พอสมควรไม่มากก็น้อยแต่ความเป็นห่วงที่ผมได้มอบให้เขาไปในแต่ละครั้งมันตอบกลับมาด้วยความรู้สึกที่ แม่งทำให้ผมรู้สึกเหมือนโดนหักหลังเหมือนโดนคนคนหนึ่งที่ เราเชื่อใจมากๆเรารักเขามากๆเราเป็นห่วงเขามากๆเราไม่เคยขัดอะไรเขารู้ว่าเขาลำบากเราก็พร้อมที่จะช่วยเขาเนี่ยเขากลับเอามีดเนี่ยเข้ามาแทงข้างหลังผม ผมก็ ไม่รู้จริงๆนะครับว่าจะจะพูดอะไรต่อจากนี้คือช่อง YouTube ของเขาเนี่ย ถ้า วันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จนะครับเขาสามารถทำจนช่องของเขามีผู้ติดตามเยอะมีอะไรเยอะๆก็ตามนะครับ ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะ ห้าพัน บาทที่ผมให้เขาไปผมก็บอกว่ามันก็เป็นบทเรียนชีวิต จากความเชื่อใจของคนคนหนึ่งสามารถทำให้ มันตัดขาดกันได้นะครับมันตัดขาดกันได้เลย ทุกๆอย่างนะครับผมถือว่าเงินจำนวนที่เสียไปอ่ะมันเป็น ประสบการณ์ราคาแพงนะครับถึงแม้ว่าเงินจำนวนตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายสำหรับใครหรือไม่อาจจะเยอะหรืออาจจะมากกับคนคนหนึ่ง ผมก็ถือว่ามันเป็นจำนวนเงินที่ ซื้อประสบการณ์ชีวิตละกันนะครับก็ขอบคุณทุกคน ที่ฟังมาถึงจนจบนะครับก็ จะบอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องตัดต่อคลิปด้วยตัวเองแล้วก็อาจจะต้องหาคนตัดต่อใหม่นะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะเทสงานหรืออยากจะตัดต่อทำงานกับผมเนี่ย ก็สามารถทักมาคุยที่เพจได้นะครับผมก็จะคอย เทสคนแล้วก็คัดคนนะครับรอบนี้เราก็คงจะได้บทเรียน อะไรมากไปจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณนะครับไปละบ๊ายบาย